สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่อง Argenzeno กันนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Ark Survival Evolved on Mobile อ่า ซึ่งเกมนี้ก็เปิดมานานแล้วแหละ แล้วก็ผมก็ เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วนะ เออ แต่เล่นในโหมด Easy นะ อืม แต่วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมด Brutal ตอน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  จะลากเสียงยาวทำไมเนี่ย โอเคเรามากด P R กันเลยนะ เออ กด P Single Player สำหรับผู้เล่นใหม่นะ คือด้านซ้ายมือจะเข้าใจให้เลือกว่า ข้างบนน่ะ ตายแล้วของจะไม่ตกนะ ส่วนตรงกลางอ่ะตายแล้วของจะตก ส่วนข้างล่างสุดอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่เคยเล่นนะ ผมจะเลือกตายของไม่ตกนะ เพราะมันเล่นง่ายดี ส่วนใครจะเล่นตายของตกก็ได้นะ เออ ส่วนด้านขวามือจะเป็นโหมดนะ Easy Medium Hard แล้วก็ Brutal นะ ซึ่งโหมด Brutal จะโหดที่สุดนะ งั้นเราไปเล่นกันเลย ใครที่ไม่อยากรอช่วงโหลด ก็กดกอข้ามเลยนะ โหลดไม่นานหรอก โอเค แล้วก็พอเข้ามาถึงเขาก็จะให้เลือกจุดเกิดนะครับ ผมแนะนำให้เลือกจุดด้านล่างล่างหน่อยนะ คือถ้าไปเลือกจุดข้างบนแถวๆเนี้ย จะมีไดโนเสาร์ดุร้ายเยอะมากนะ แล้วเราจะเล่นยากมาก คือเริ่มใหม่อ่ะ เออ แต่ถ้าคนที่แบบชำนาญแล้ว ก็สามารถ ไปเกิดข้างบนได้นะ อืม แต่ผมก็จะเลือกเกิดข้างล่าง เพราะว่าผมไม่อยากเจอไดโนเสาร์อยู่ไล่ตอนช่วงเพิ่งเริ่มนะ เออ เข้ามาถึงเขาจะสอนให้กระโดดหรืออะไรหลายๆอย่างนะ ซึ่งแล้วก็เก็บหินแล้วก็ตีต้นไม้ไปเลย ถ้าเสียงเบาหรือดังเกินไปผมขอโทษด้วยนะครับ ขออภัยด้วย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมแค่มาฟาร์มให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ผู้เล่นเก่าก็ดูไปเพลินๆนะ ส่วนผู้เล่นใหม่ก็ดูไปด้วยนะ เออ สำหรับใครที่ไม่อยากดูก็กดโกข้ามนะ ผมไม่ซีเรียสครับผม โอเคนะ โอเค ซึ่งเริ่มมาสำหรับผู้ใหม่ผมบอกผู้เล่นใหม่นะ ผู้เล่นเก่าก็ฟังไปเพลินๆนะ คือเริ่มมาเราเราเก็บหญ้าพวกเนี้ย แล้วก็ไปตัดต้นไม้ แล้วก็เก็บหินที่ผมเก็บเมื่อกี้เนี่ยนะหินพวกเนี้ย ถามว่าเก็บมาทำไม เก็บมา craft pickaxe ครับผม นี่ This is a pickaxe ครับผม craft มาเลยครับผม อ่า โอเค pickaxe ทำอะไรได้ใช่ไหมครับผม สามารถเอามาตัดไม้ได้นะ เออ แต่ว่าจะได้ฟางเยอะกว่าไม้นะ อืม แล้วก็สามารถขุดหินได้นะ คือมือเปล่าเราขุดหินไม่ได้นะ เออ แต่ต้นไม้เราใช้มือเปล่าตีต้นไม้ได้นะ โอเค ช่วงแรกๆ เราไม่ต้องตัดต้นไม้หรอก คือช่วงแรกๆ เราต้องไปฆ่าเจ้าโดโด้นะ เออ ฆ่าไม่ยากเลยโดโด้อะ คือใช้แค่แค่ฉาบสักสองสามทีก็ตายแล้ว อุ้ย stamina หมด โอเค ก็เก็บหญ้าไปบางๆนะระวังหมด ก็บอกไว้ก่อนนะ เวลาเราเก็บ jungle fern อะไรพวกเนี้ยเนี่ย กดเก็บเบอร์รี่อ่ะ เราจะไม่เสีย stamina นะ แต่ว่าจะเสียเฉพาะตอนเราวิ่ง ตอนเราตัดต้นไม้ ตอนเราขุดหินเท่านั้นนะ หรือตอนเราไปตีสัตว์นะ เออ ก็เก็บหินไปด้วยนะ ระวังเลย นี่ครับ This is a dodo ครับผม ง่านี่ผม เลเวลเจ็ดห้า เออ ใครถูกมาเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ คือเพื่อนเขาไม่มีอะไรมากครับผม ก็นั่นแหละ ก็เก็บหินไปก่อนนะ นี่ผมเจ้าโดโด้เลเวลเจ็ดสิบห้านะ เออ ตีมันเลยครับผม มันจะตายแล้ว แล้วก็เอาเนื้อมาเข้าด้วยนะ เพื่อเพิ่มเลเวลนะ เขาว่าโหมด Brutal จะเลเวลจะขึ้นยากมากนะผม ก็ไม่รู้กัน อุ้ยตัวนี้เลเวลสามร้อยหกสิบ โอ้ my god โอ้ โอ้พระเจ้าจอร์จ ตัวที่เลเวลเยอะๆก็ระวังหน่อยนะ อืม เฮ้ยเฮ้ยมันตีสวนด้วย เฮ้ยโดโด้เฮ้ย ผมเล่นในโหมด easy โดโด้มันไม่ตีสวนนะ เออ จริงๆนะ ตีไปเร็ว stamina หมดอีก เออ ปล่อยมันไว้แล้วกัน มันเลเวลเยอะเกินไปเนี่ย เลเวลเจ็ดห้านี้ได้เลย กำลังดีเลย เอากดตีดิ เออ อืม จะหนีไปไหน เฮ้ยหรือว่าตัวเลเวลเยอะๆว่าที่มันจะตีเราเฮ้ยโอ้โห มาดิครับมาดิครับมาดิครับ แหมตีสวนเหรอ เฮ้ยมันก็ไม่ไม่ได้จำกัดนี่หว่า เรื่องไหนมันก็ตี เฮ้ยแต่ว่าผมจำได้ว่า ในโหมด easy มันไม่ตีนะมันวิ่งหนีอย่างเดียวเลยเว้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาอาจจะทำให้มันยากขึ้นมันมั้ง โอเคเลเวลหกสิบตัวนู้นเลเวลสามร้อยกว่าโอ้โห เออ เฮ้ยดูดิมันตีสวนผมอ่ะเฮ้ยแต่ว่ามันตีไม่โดนนี่มาดีมาดี ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็มาฟาร์มให้ดูเฉยๆครับผม ก็ มาเป็น อี พี แรกไงแล้วก็เป็นคลิปแรกของช่องผมนะใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะผม ก็คลิปแรกอาจจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะเออไม่มีอะไรมาก ใครที่เบื่อก็กอคลิปไปได้นะ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งนะเออ เดี๋ยว อี พี สองเดี๋ยวผมมาจับสัตว์ให้ดูนะ เออคลิปจับสัตว์มาแน่นอนนะผม ผมตั้งใจว่าผมจะจับสัตว์ทุกตัวในเกม Ark นะยกเว้นสัตว์ที่มันจับไม่ได้จริงอ่ะ ผมจะไม่จับนะ เออ ซึ่ง อี พี สองจับแน่นอนนะผมแต่จะเป็นสัตว์ตัวอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมนะ เออ อาจจะเป็นโดโด้ก็ได้หรือว่าจะเป็นเจ้าทีริกก็ได้นะ <laughs> ผู้เล่นเก่าอาจจะบอกว่าเฮ้ยมึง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 จับทีเล็กตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยเหรอ <laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับผมแค่โม้ไปเรื่อยครับผมอืม ตามภาษาคนนะเออ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ฟาร์มแล้วก็ฆ่าเจ้าโดโด้นะ หรือจะฆ่าเจ้าตัวอื่นก็ได้ผมไม่ว่าหรอก แต่ว่าพยายามผมแค่แนะนำว่า พยายามอย่าไปตีสัตว์อื่นนอกจากโดโด้ที่เลเวลไม่ไม่ไม่เกินสองร้อยนะเออ นี่เจ้าดีโลเนี่ย ผมว่าผมไม่น่าไหวนะ ดูเลเวลก่อนเฮ้ยเลเวลสี่ห้าไหวอยู่แล้ว ไหวเชื่อผม อุ้ยอุ้ยมันมันปายันเลยผม อุ้ยผมจะตายเฮ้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 ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย อย่างที่บอกครับผม เรื่องแรก แนะนำฆ่าโดโด้ครับผม นี่ เนี่ยเมื่อกี้ผมผมไม่ ที่จริงผมไม่ไม่อยากไปตีมันนะ แต่ว่า อืม ผมเทสให้คุณดูไง นี่ ให้คุณดูให้รู้ไงว่าเลเวลแรกๆ การที่จะฆ่าตัวต่อต่อจากโดโด้มัน ยากนะ ผมว่าแนะนำเลเวลประมาณเลเวลสองขึ้นไปนะ เออเลเวลแรกมัน ไม่ค่อยทำอะไรได้อ่ะ อืม ก็นั่นแหละ อืม เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็กันนะครับผม อืม โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ แชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม เออ ส่วนใครถ้าอยากกดกระดิ่งก็กดเลยครับผม โอเค มีคนกดติดตามผมก็ดีใจแล้วนะ เออ ให้เป็นกำลังใจในการ ที่ผมจะทำคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าผมจับแน่นอนครับผม แต่ มาลุ้นว่าจะเป็นตัวอะไรครับผม โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย